เกิดขึ้นนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมมาบุญพิเศษหมุนเวียนกันมารับบุญกลีบดอกดาวโรยในทุกวันที่มหารัตนวิหารคนหนึ่ง เวลาไหนก็ได้ที่เราสะดวกที่เช้าสายบ่ายค่ำนะจ๊ะ
พ่อไปไหนอ่ะ
แต่จะได้บุญทั้งโปร ทั้งปลิดทั้ง
พ่อ
โอ้ยนี่นะจ๊ะ
จะไปไหน
ทางผอนี่รวยใหญ่เลย
ฮะ
นี่เนาะ ปลูกดาวรวย
เดินได้เหรอ
แล้วก็โปรยดาวรวยเนาะ อ๋อข้าวต้มนี่ติดตลาดโลกเลยเนาะ อ๋อครูใหญ่แบ่งบุญให้กับนักเรียนวัดพระเนตรปัญญา
ทำอะไรอ่ะ
จ้ะ นี่ เรา มีเพลงข้าวต้มมัดใจเมื่อปี 2525 วิธีที่
จะล้มไหมเนี่ย จะล้มเปล่า
นี่จ้ะ
เดินได้เหรอ มาหาไทเกอร์เหรอ <laughs> มาหาไทเกอร์เหรอพ่อ
ข้อที่สอง
พ่อที่สอง ใครเป็นพ่อ ไทเกอร์งงเลย พ่อมาทำอะไรวะ
อยากพวกเราต่างเผ่าต่างพันธุ์มาร่วมกันสร้างสรรค์
ทำอะไรอ่ะพ่อ
ด้วยดวงธรรมมากมาย
เอา
จะไม่เป็นเช่นดังขวากน้ำจะไม่
เอาเดินได้ด้วย นั่งเองได้ด้วย
อุดมใหญ่ เกินกว่าจะทำ
พ่อหันมาหน่อย
เดียว ให้เราร่วมใจ ผลักดันเพียงใด
จ้าเอ๋
ให้ใจเชื่อมโยงสาย
จ้าเอ๋
ผูกพันกันไป
มองไทเกอร์เหรอ
นาทีให้
ไทเกอร์ไปหาพ่อเปล่า
กัน
ไม่ไปเล่นอย่างเดียว
จะร่วมใจกันให้เป็นเหมือนตอกเส้นเดียวที่มัดเอาไว้ อยากให้เรามีน้ำใจ อยากให้เราร่วมพลัง
พ่อไทเกอร์ทำอะไรอ่ะ วิ่งไปหาแม่โอยแม่แต่งตัวอย่างนี้เนี่ย